มันคือใหญ่ครับ ปลาเสาครับ ใหญ่ครับขนาดครับ กำลังลอยเข้ามาครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว บุกบุก โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ ครับสวัสดีครับผม พอกับเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับนี่ก็มาหมายของ ต้นไทรครับ มากับเบ้าจะรุ่นคือเก่าครับนัดกันครับ นัดกันเจ็ดแปดโมงนี่แหละครับนี่ก็ ประมาณ หกโมงกว่าครับยังเจ็ดโมงอยู่ครับ เราติดตามชมผลงานได้เลยครับผม สูงกว่าตึกสี่ชั้นครับ สี่ชั้นห้าชั้น คันคู่นี่ครับสูงสูงครับ มีสี่สี่พัก สูง น้ำใสอยู่บนละมัน เสียงน้ำดังครับตรงนี้ เก่ามุมเก่าคือแล้วครับหลังจากไม่ได้มา โอ้หลายอาทิตย์แล้วครับ ใหม่ต้นไทรครับ เป็นอะไรน้ำ พอแล้วครับขึ้นพอละบนคือเก่าพอแล้วครับ ปลา เป็นห้นห่างครับไม่รู้ปลาอย่างเมื่อกี้ อาจจะเป็นปลาใน น้ำขึ้นอยู่ครับ น้ำเยอะอยู่ครับ ใส่ดีอยู่มั้ยนี่ ยังเศร้าอยู่ครับ โอ้ ครับ ปลาเสาครับเลาะฟังครับโอ้ยท่านติดกิ่งไหมโอ้ยเลาะขึ้นเลาะฟังครับ โอ้ย บ่ทันครับบ่ทัน กำลังลอยเข้ามาครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว บุกบุก โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว บุกบุก โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ ลากไว้ละ โดนครับ ครับโดนอยู่ครับอู้แห้งเลยครับปลานี่ ครับผู้ครับ เข้าฟังครับ ครับครับ ผู้ครับอู้ อู้อู้ อู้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  อู้ อู้ ยังแรงอยู่ครับ รอสักพักก็บูฟอดน้ำครับ ขอจะเข้าป่าไผ่ขนาดนั้นละ บ่าวจะรุ่นก็ยังบ่มา ไปวนเข้าป่าไผ่นี่ อยู่ครับขึ้นนะ โอ้ วนไปป่าไผ่อีหลีครับ ให้วนเข้าป่าไผ่กันแล้วกัน อืม ครับ เดี๋ยวผมจะเอามินิซ้ำครับ ยิงมือเดียวครับ รู้จะโดนบ่ ติดกิ่งไม้อยู่ครับ โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดกับท่าน เข้าป่านะนั่นเนาะ ดูครับ มินิโบเข้าครับผม <laughs> ก็ดอนขึ้นเลยครับ ดูครับ จะได้ผลหรือยิงยิงโบเข้าครับ <laughs> กระดอนขึ้นครับ <laughs> โอ้ย บ่ได้บ่ได้ผลบ่ได้ผลครับ ยิงเข้าอยู่ครับกระดอนขึ้นครับ บ่เข้าเลยครับ มินิผม โอ้ย ผสมราคาเลย <laughs> เบ้าจะรู้กันยังบ่มาอยู่ครับเตรียมของอยู่เพิ่นว่าโอ้ มันสายก่อนครับ ถ้าเป็นหยังกับเพิ่น ครับตัวปลา ยังรวยๆอยู่ ผมจะยิงอีกรอบหนึ่ง ดูจะเข่าบ่ ยิงเดี๋ยวจะยิงห่างครับ ยิงหัวบ่เข้า โดนครับ <laughs> ยิงมือเดียว <laughs> มือสั้นครับ อู้ ครับ ตัวปลาครับตัวปลา รอเบาจะรุ่นครับ ยังบอกมาอยู่ครับผม เข้ามาสองตัวครับเช้านี้ ตัวหนึ่งเข้าอยู่เลาะฟังครับแต่ตัวเล็กครับตัวนั้นประมาณสี่โลเนี่ย ยิงบ่ทันครับตัวเล็ก ตัวเล็กหัวโผล่ขึ้นมาเพิ่งนึกว่าปลาอย่างเอ้า เป็นขึ้นออกมาหายใจตกใจแล้วครับตกใจแล้ว เสียงดังบ่ได้ครับปลานี้ เสียงดังบ่ค่อยได้ครับปลา เข้าบ่ถูกจุดสำคัญครับผมเลยนิดนึงครับผมเล่งเข้าคอเลยครับแต่เลือดขึ้น ดูครับดูครับ มินิ <laughs> โอ้ยตลกครับ มินิดากอนผมก็ตลกเลยครับยิงบ่เข้าครับ ยิงผมเล่งใส่หัวครับ <laughs> กระดอนเลยลูกเห็นจ้าๆเลยครับ ครับตัวปลาเห็นบ่ครับ ผมบรีบใจร้อนครับผม ใจเย็นครับดูตัวปลาครับ ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่เติบครับตัวนี้ เกือบสิบอยู่หรอกครับ บ่ถึงหรอกสิบครับประมาณหกหรือเจ็ดนี่แหละครับ รุ่นนี้ กูรู้อยู่ดูหัว ปลาตัวนี้บังครับ รอเบาจะรุ่นครับผม ตรงรอเบาจะรุ่นครับ รอเบาจะรุ่นบ่ได้ครับตัวใหญ่ครับเอายากครับ นัดกันว่าเจ็ดโมง กว่าๆเพิ่นเตรียมกับข้าวกับน้ำอยู่เบาจะรุ่น ตัวป่า รอให้เหนื่อยก่อนครับผมที่บ่รีบครับ เอาปลาใหญ่ต้องใจเย็นครับ ดูครับดูครับ ดูตัวปลาครับ รุดกับกิ่งนี่ ข้ามกิ่ง ครับตัวปลาครับ เพื่อนครับบ่าวจะรุดมาพอละ
เอา
มาฮอดพอดี
ครับสวัสดีครับ
เอาเจ้าจับค่อยสิเจ้าจะดึงแห้งเด้อ
โอ้ บ่ดึงบ่ดึง
สู้ค่อยสู้ๆไว้เดี๋ยวค่อยสิซ้ำอีกดอกหนึ่ง
อ่า
ค่อย
ไปเลยไปเลย โอ้
เข้าป่าไผ่เลยจมเฮเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาสู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้ ม้วนขึ้นมาอีกจังหน่อย
มาแล้วเด้อออกเดินแล้วเด้อออกเดินแล้วเด้อ
เดี๋ยวซ้ำอีกก่อน มินิค่อยยิงยังกระดอนเนาะ บ่เข้า ลูกหนังสติ๊กยิงบ่เข้าเลย
บ่เข้าเลยดังดังเป๊ะหน่อยหนึ่งแล้วเขาแข้ง
อืม นี่ครับขึ้นมาแล้วครับตัวปลาบ่าวจรุน ลากขึ้นมาจนได้ ก็บ่สุดลูกดอกเจ้าเห็นบ่ฮะ
เออ
ติดอยู่ใต้นะ
ดียังคาเนี่ย
ลูกดอกดูลูกดอกครับลูกดอกอยู่นี่ครับผม จนว่าสุดลูกดอกลูกดอกสามสิบเซนครับ <laughs> คนบ่เห็นเลยครับนี่ลูกดอกบ่าวจรุนตัวนี้แต่ลูกดอกของผมบ่เห็นเลยครับจมเลยครับ สามสิบเซนจนว่าสุดลูกดอก
ยังบ่โผล่
โอเคครับเต็มแรกแต่เช้าๆครับ มาอยู่ครับ จาน
สิบ สิบ
หันท้องออกไปเนี่ยเออ
โอ้ยบ่คืน
คุณล่ะคือรถ ยกบ่ขึ้น
ครับสิบ
<laughs> ใหญ่สุดครับตัวนี้ เอาเอาวางไว้ค่อยเซลฟี่ทำเนี่ย
สิบโลบ่อยู่ครับ อ่ะ
มาบานนี้ผมเซลฟี่ทำเนี่ยเด้อจานบานนี้ โอ้ย จานมาจากโลกก็
สิบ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  สิบบ่อยู่ครับสิบ
โอ
ระวัง
้ยเมียนความเจ้าอีหลีวะ
สิบบ่อยู่ครับ
สิบวะ นี่ครับตัวนี้โอ้ใหญ่สุดกว่าที่เคยยิงมาครับ
สิบหันขางนี้ เออ
โอ้
สิบครับสิบสิบ
โอ้ยเสือ
สิบบ่อยู่เลย
โอ้
โอ้
ใหญ่ครับ โอ้เสือเปื้อนเลย
เอาไปพาดใส่เสียอีกเลอะอีก
ยกบ่ขึ้นเลยเนาะคิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ลองยกก่อน
โอ้ยจริงเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยปลาล้นจันเด้อจานเด้อเฮ้ยปลาเสาไอ้นี่
ปลาเสาปลาเสา
เรา
แต่ว่าถ้าบ้านเองกับปลานวลจันทร์เลยล่ะ
ไม่ว่าแล้ว
ถ้าแถวบ้านเองมีแต่นวลจันทร์อย่างเดียว
ครับ เบาจรูนเพิ่นเอาแยงมาให้ใส่ โอ้ยเพิ่นบอกว่าขังไว้ก่อนเพิ่นว่า แยงจนว่าสุด ใหญ่ครับสิบอัพอยู่ครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่สุดที่เคยยิงมาครับกว่าที่เคยยิงมาครับ ลองจากตัวคลองนะครับ ตัวใหญ่ครับครับ โอ้ยเพิ่นเมื่อเอามีดแล้วเบาจรูน ลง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 นะสิคั่วกลับเลยครับ ครับผม หลังจากมาแต่เช้าครับนี่ก็แต่สิบโมงครับปลากับบัวลอยตัวเลยครับ ตั้งแต่ได้ปลาเสาใหญ่ตัวนะครับ คลิปนี้ผมก็ว่าจะขอยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับประมาณพอสมควรอยู่ครับได้ปลาเสาใหญ่ตัวหนึ่งครับไซส์กับประมาณกับสิบโลนี่แหละครับหมานคือเก้าครับ ไทยพับครับ หมาน เก็บของว่าสิกลับแล้วครับผม อืม มินิก็ดี ไว้ซ้ำครับซ้ำมือยัง ซ้ำป่ายังบ่เข้าครับ <laughs> เลี้ยงใส่หัวครับ บ่เข้าครับยิ่งใส่ตัวอาจจะเข้าอยู่ครับ โอเคครับ คลิปนี้กับผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ